สวัสดีครับ ก็ ต้อนรับซีซั่นที่ ยี่สิบหก นะครับ ในโหมดแรงค์นะครับ เราก็มาชมเกมกันเลยครับผม เกมตาแรก อันนี้ตาแรกแรกเลยนะฮะ ก็ อืมเขา นี่จังหวะนี้มี โอ้ตีตึงอยู่ครับ เขาซ้อนเป็น เขาซ้อนกันไวมาก เดี๋ยวคอยดูครับ แต่ตีเราก็ ช่ำเหมือนกัน จังหวะนี้ <coughs> เข้ามาช่วยซ้อนครับ เจ้าบีปาระเบิดไป นี่ผมเก็บดาวไปได้ตัวหนึ่งครับ แต่ผู้หญิงผมไม่รอดครับ นี่ผู้หญิงจะเข้ามาปาด ดีครับ เจ้า เจ้าบีเข้ามา ช่วยไว้ได้ทัน อ๋อ เมือง เมืองนี้ไฟกันยาวครับ เดี๋ยวคอยดูเลย ไฟกันยาวครับ รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันมีสองตีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจฮะ นี่ครับ เมืองเดียวเลย เมืองเดียวมา มาแบบ นี่ อันนี้ผมก็แพ้ผู้หญิงคนนี้ไป รีบ รีบเก็บผมเลยนะ ถ้าเป็นผมผมก็รีบเก็บแหละ เพราะมันต้องทำแต้มคะแนนนะฮะ นี่ตีเราซ้อนไว้ ล้มไปสองแล้วจังหวะนี้อ่ะ นี่รู้สึกว่าเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าบาสจะโดนซ้ำไปนะครับ โอป้าน่าจะช่วยไม่ทันนะครับจังหวะนี้ เราเหลือสองคนครับจังหวะนี้ มาดูว่าเขาจะทำเกมยังไงครับ จะแก้เกมแบบไหน อันนี้คนอีกคนนึงมันอยู่ข้างเต็นท์นะครับ เต็นท์ด้านซ้ายเห็นไหมครับ เต็นท์สีขาว คอยดูเลย นะครับ เดินแป๊บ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 อยู่ ยิงสวนมาจังหวะนี้ นี้เดี๋ยวเจ้าโอป้าจะไปชุบผมครับนี่ ผมจะรีบเกิดตรงนั้นเลย อันนี้ บีดาวแล้ว บีดาวไปเรียบร้อยแล้ว รีบเกิด เกิดที่หัวมาตรงจุดเดิมนะฮะ จุดที่ผมได้ตายไป เพราะว่าเรา เราจะได้แบบ มันมีของอยู่แล้วไงครับ แล้วไม่ แต่เราก็ไม่รู้อีกเนี่ยว่ามันมีกี่ กี่ตัว แต่ว่าผมว่า เขาเรียกว่าอะไร เอาใจสู้ไว้ก่อนครับ ดีกว่าให้ ให้เพื่อนให้ตี้อยู่คนเดียวฮะ แต่เขา เขารู้นะว่าผมลงมาทางนี้ครับ ฝั่งศัตรูอะ รู้ละ เขา เขาถึงได้ยิงทางแดงไง นี่ ตอนนี้ปาดครับ แล้วมันมีสองตัวครับ ปรากฏว่ามันมีสองตัวซ้อนๆเห็นไหมครับ ดีนะครับ มีเพื่อนยิงให้ นี่ครับ หลังไอ้บอลน้ำเงินนะครับ ผมหมุน ป๊าบ ปาดยิง เอิร์ธ ดาวไปครับ ยังไม่จบครับ ยังมีเข้ามาซ้อนหลังอีก โอ้โห เมืองนี้เมืองเดียว ไอ้ น่าจะเป็นค่ายทหารนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็น ไอ้ตรงค่ายทหารจุดจุดตรงเนี้ยครับ หมดด่านนิคมร้างอะไรเนี่ยครับ น่าจะเป็นค่ายทหารตรงนี้ นี่ครับ ยังไม่จบนะครับ ไฟนี้ ยังยังมีตัวซ่อนอยู่ครับ นี่โดนปาดยิงไปตรงหลังเต็นท์นะครับ ผมกำลังวิ่งเข้าไปผมรู้แล้ว นี่เช็คชัวร์ชัวร์ก่อน แล้วก็ปาดยิง นี่ตัวสุดท้าย อันนี้คือตัวท้ายของตีครับ หมดแล้ว ครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ อันนี้ก็ <coughs> น่าเป็นช่วงใกล้ๆ เหลือยี่สิบสี่คนนะครับ ตรงนี้ก็กระจุกเยอะเหมือนกัน นี่ครับ มีตรงเส้นถนนแล้วก็ตรงหลังหลังเต็นท์นะครับ ผมจะเข้าไปปาดตัวหลังเต็นท์แต่ปรากฏว่าไม่เจอมันเข้าไปแอบอยู่หลังกำแพงนะครับ ตอนนี้ม้วนตัวเพื่อจะไปยิงตรง เส้นถนนนะครับ ตรงไอ้วอดำ นี่ครับ ปาดดาวไป อันนี้ผมจะดันละ แต่ผมยังไม่รู้อ่ะตอนแรกอ่ะ อันนี้มันก็อยู่หัวสะพานนะครับ อยู่หลังรถตัวนึง แล้วก็อยู่ตรงกล่องไม้ด้านซ้ายตัวนึงฮะ อันนี้ปาดดาวไป สวย นี่ดันเลยครับผมดันต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้ไม่ไม่ได้ปล่อยให้ศัตรูตั้งตัวเลยครับ นี่ครับ ไอ้ตรง ไอ้ตรงห่างสะพานตรงนู้นก็ก็มีตัวนะครับ ยิงกดมาอยู่เมื่อกี้ผมถึงได้ตั้งไอ้วอล นะครับเนี่ยครับผมถึงได้ลองยิงเช็คอะเพราะตอนแรกเขายิงไม่อยู่นะ นี่ครับผมวันนี้ผมบอกให้เจ้าเจ้าห่ำระวังเท้าครับเพราะว่ามันมันยิงได้นะ <coughs> เนี่ยเก็บของ เอาไฟดูเดือดมากครับ เป็นซีซีซั่นที่ยี่สิบหกนี่ที่ เก็บ เก็บแรงช่วงแรกนี่แบบอ๋อไฟเดือดนะครับ แต่สุดท้ายผมก็เล่นได้ไม่ถึงสามทุ่มห้าทุ่มหรอกครับ สุดท้ายผมก็นอนอยู่ดี ก็ไม่ได้ไปตามเรื่องเอาอะไรมากมาย ผมว่าการที่เป็นตัวของตัวเองก็คงดีที่สุดแล้วล่ะครับ ไม่ต้องไปตามใครหรอก เล่นให้มันมีความสุขก็พอแล้วมั้ง อืม นี่ตัวนี้ครับ มีคนดันขึ้นมาครับ จอนี้ผมดาวนะ ดาวปะอ๋อดาวครับ ดีนะ เจ้าเจ้าบีขึ้นมาซ้อนทันแล้วก็ตั้งให้วอล เจ้าบีก็ได้คิวไป อันนี้ <coughs> โอ้ทีม ทีมวันนี้ผมเล่นได้ดีมากนะ ฟอร์ม ฟอร์มดีมากครับ ทีมผมเนี่ย เนี่ยเกมเนี่ยนะครับ เกมที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าฟอร์มดีมาก อันนี้เพิ่งโดดครับ ผมตามเลย ตามจริงแล้วไม่ควรนะครับ ไม่ควรเลย เพราะว่าวงก็เล็กครับ เราก็ไม่รู้ว่ายังมีตั้งหลายตัวให้ยิงนะ อันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะหิวคิวหรือ เพราะตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไร กำลังสร้างความมั่นใจในตัวเองครับ ในการไฟท์ครับ พยายามขัดสนิมตัวเองครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผม ผมมั่นใจกว่านี้ แต่หลังๆที่แบบเออผมขาดเจ้าห่ำไปอะไรเงี้ย ผมก็เริ่ม เล่นรอบคอบ เล่นแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เน้นชัวร์ แต่อันนี้เน้นแบบ เน้นไม่ได้ชัวร์ครับ เน้นไฟท์อย่างเดียวเลยครับ เน้นเอาผิวอ่ะครับ มันจะได้ทักษะเวลาที่แบบว่าโดนตีโถมเยอะๆ อืม แต่ตามจริงก็ไม่สมควรลงไปเลยนะครับ ไม่เลย ถ้าถ้าเล่นเล่นอยู่ในห้องซ้อมหรือแข่งขันอะไรเงี้ยไม่ไม่ควรนะ ไม่ดีไม่ work ก็ อืม รู้สึกว่าจะมีสาย สายแว้นน่ะเยอะครับ จะมีแว้น แว้นเยอะมากครับ นี่ก็เก็บของครับ ว่าแบ่งไอ้วงไอ้วอขอน้องเขา ถ้าไม่มีไอ้วอเราก็เล่นไม่ค่อยได้ครับ ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วนะ จังหวะนี้ที่ได้เข้ามายึดเนี่ยครับ ตามจริงก็ไม่ได้ยึดอะไรหรอกครับ ไหลไหลมา พอดีมันไหลมาแล้วมันอยู่กลางวงแล้วเราก็ไม่ไม่อยากขยับแล้วครับ อืม เราก็เน้นทำทำคิวทำเกมดีกว่า ยึดอันดับไป <coughs> บอกฮะว่าซีซั่นนี้ถามว่าขึ้นง่ายไหมขึ้นง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่แบบว่าสุ่มแผนที่อะครับ มันจะคูณสามเลยนะ อืม อย่างอันนี้ถ้าได้คิวเยอะๆอะไรเงี้ยก็บวกกับ ผมไม่แน่ใจว่าห้าสิบหรืออะไรเนี่ยนะ อืม ตอนนี้คนคนเยอะนะเนี่ยครับ มอไซค์จะมาชนผมแล้ว ดีนะที่เห็น ไอ้ไอ้คำกระโดดทันพอดีเลย ซีซั่นนี่ตัวสุดท้ายก็อยู่ใต้สะพานไปครับ สรุปแล้วก็ยิงได้เท่าที่ในตามภาพครับ